ในที่สุดก็ได้น้องๆผู้ชนะจากโครงการอัดคลิปพิชิตแสนปี หก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับโครงการดีๆจากทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการคมนาคมแห่งชาติหรือสำนักงานกสทช.ที่ได้ร่วมกับเว็บไซต์ เอ็มไทยดอทคอม ในเครือโมโนกรุ๊ปจัดขึ้นภายใต้หัวข้อนะคะ Cyberbullying โดยได้จัดงานประกาศผลรางวัลผู้ชนะในโครงการไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาณห้องออดิทอเรียมชั้น สาม อาคารจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลทาวเวอร์นี้เองค่ะ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง เอ็ม ไทยนะครับที่ได้ ร่วมกับทางกสทช.เองในการจัดกิจกรรม ในเรื่องของการอัปคลิปพิชิตแสนในซีซั่นหกในครั้งนี้นะครับซึ่งก็จากผลงานของน้องๆที่ได้มีการนำเสนอในวันนี้ก็ เห็นได้ว่าพัฒนาการของน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายเยาวชนของเราเนี่ยมีฝีไม้ลายมือเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่า จากผลงานที่เราให้โจทย์ไปเนี่ยก็ทุกคนก็ตีโจทย์กันมาได้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ทางกรรมการทั้งสามท่านทั้งทั้งพี่อู๋ทั้งพี่เสือใหญ่พี่เสือเล็กอะไรต่างๆนี่ก็ ต้องใช้อะไรนะใช้ คิดกันหนักเลยนะว่าจะเลือกใครในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งก็ผลมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับทางงานทางกสทช.เองในส่วนตรงนี้ครับแล้วก็แนวคิดต่างๆเพราะว่าหัวข้อที่เราบอกว่าในเรื่องของการ cyberbullying เนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็เราเราก็ต้องเห็นว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราโดนมีเรื่องของการบูลลี่กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็น้องๆก็ได้มีการนำเสนอในมุมมองต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะเราส่วนหนึ่งคือทางทางกสทช.เองเราก็ได้เอาไปสามารถจะไปปรับบทบาทหรือไปดูพิจารณาในเรื่องของมุมมองต่างๆตรงนี้ได้ได้ ได้ได้มีมีมีข้อมูลนะครับในการที่จะไปลองดูว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาคิดอะไรกันแล้วก็ในในแง่ของการการบูลลี่เนี่ยเราจะช่วยกันส่งเสริมหรือช่วยกัน แก้ไขหรือจะทำให้สังคมเนี่ยหยุดการบูลลี่นะครับหรือถ้าการจะบูลลี่เราก็ต้องบอกว่า จะอยู่กับมันได้ยังไงถ้าถูกถ้าถูกบูลลี่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องไม่ใช่ว่า อะไรอ่ะโดนบูลลี่แล้วจะต้องต้องมีความผิดหวังหรือโดนอะไรต่างๆแต่ว่าเราต้องทำให้ อยู่กับมันให้ได้นะครับแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ตรงนี้ผมว่าเป็นมุมมองที่ ที่เราอยากจะต้องเอาไปปรับใช้ในตัวตรงนี้ด้วยครับ
ก็ในในส่วนในช่วงแรกนะคะ น้องๆก็ส่งมาเกือบเจ็ดสิบกว่ากว่ากว่าคลิปกว่าเรื่องนะคะเกือบสิบกว่าทีมแต่ทีนี้ในส่วนขั้นแรกคือคณะกรรมการเราจะดูในสกรีนขั้นแรกก่อน พอมาถึงขั้น สิบห้า ทีมเนี่ยก็คือสกรีนหนักกว่าเดิม แล้วก็มาถึงให้น้องๆ present ถึงมุมมองแนวคิดในการทำคอนเทนต์ในคือในทำหนังสั้นของเขาอะค่ะก็เลยมาเป็น ทีมชนะเลิศในที่สุดอะค่ะก็ปีนี้ที่ชนะเลิศเราก็มองว่ามันเป็นมุมมองใหม่ที่เด็กๆเขาคิดไปถึงขั้นนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยคือซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่เองเราก็มองว่า สิ่งที่เด็กคิดเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาศึกษาเหมือนกันเพราะในมุมเราอาจจะอีกแบบนึงแต่เขาอีกแบบนึงซึ่งซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากค่ะในมุมของเรา
หนักใจหนักใจด้วยงานที่ดี มันเป็น มันเป็นความความสุข มันเป็นความหนักใจที่มีความสุขนะฮะมันก็เอ่อเราใช้เวลาในการเลือกสามทีมเนี่ย เอ่อ ต้องยอมรับว่าว่าเราเห็นหนังกันเอ่อมีเนื่องจากมันดีหลายเรื่อง มันเราก็เห็นกันคนละแนวสองแนวแต่ก็ใช้ใช้หลักการและเหตุผลค่อยๆหาจุดลงตัวซึ่งซึ่งสามทีมก็เป็นสามทีมที่เรา เราเรานับถือในฝีมือนะครับเด็กรุ่นใหม่นี้และเป็นอีกปีที่มัธยมได้ได้แชมป์อีกแล้วนะฮะซึ่งปีนี้ สิบห้าทีมที่เข้ารอบเนี่ยผมก็ภาคภูมิใจเห็นเห็นผลงานของเด็กแล้วชื่นใจมากนะครับดีดีครับ
ตัดสินยากครับ แต่ว่าตัดสินยากคือยากยากว่าจะเอาใครชนะอันเนี่ยดีดีกว่ายากที่จะเอาใครเข้ารอบ <laughs> ซึ่งอันนี้คือทุกคนดีหมดเลย แล้วก็สำหรับผมมันคือการเปิดโลกมากๆครับว่าตอนนี้เด็กเจนเนี้ยเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้าง ซึ่งซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าเด็กๆเขาค่อนข้างเป็นห่วงกับเรื่องการบูลลี่มากๆเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเพราะว่าโอเคอนาอนาคตของพวกเราน่าจะสดใสขึ้นแล้วล่ะในการที่เห็นเด็กๆมีวิธีคิดแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกเรื่องทำออกมาแบบสำหรับเราเรารู้สึกว่า พัฒนาต่อได้ทุกเรื่องเลยอะไรประมาณนี้ครับชอบมากชอบมาก
จากจากการตั้งโจทย์มาครับก็ก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าหนังจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก็ มาถึงวันนี้แล้วก็ชื่นใจฮะผมมาตัดสินหนังสั้นอัพคลิปเนี่ยก็เป็นโอ้ผมหลายปีแล้วนะ
ปี
หลายปีติดต่อกันแล้วก็ใช่ทุกปีเลย
ทุกปีเลยเลยกว่า
<laughs> ก็รู้สึกว่าเหมือนได้มาทัศนศึกษาฮะมาดูแนวคิดของเด็กๆ มาดูว่า งาน production เด็กๆมันไปถึงไหนแล้ว มันก็ได้เติมเต็มพลังเราด้วย เราก็ได้เล่าประสบการณ์ให้เขาฟังด้วยครับก็รู้สึกดีใจกับทุกคนที่ได้รับรางวัลครับ มันตัดสินยากจริง มีทางทีมงานก็บอกว่าพี่พี่ต้องเคาะแล้วพี่ต้องเคาะแล้ว <laughs> คือจริงๆอยากถกกันอีกนานกว่านี้ แต่ว่าก็ก็ได้สามทีมที่สมบูรณ์แบบครับ คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นกำลังใจให้น้องๆได้ทำงานดีๆต่อไปครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องต้องต้องดูกันคงต้องมาคุยกันแล้วรวมทั้งตัวหัวข้ออะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับว่า เอ่อ เราต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าในปีหน้ามันจะมีประเด็นอะไรที่จะต้องเราอยากจะ ให้น้องๆได้ลองเสนอคือจริงๆตรงนี้มันเป็นเรื่องของการที่จะให้น้องๆเสนอแนวคิดหรือมุมมองต่างๆนะครับอย่างปีก่อนเนี่ยเราก็มีเรื่องของเรื่องการ ที่ว่า จะ กดแชร์กดอะไรต่างๆ ตรงนี้ว่าเป็นยังไงสร้างสรรค์หรือทำลายอยู่ที่ปลายนิ้วอันนี้มันก็เป็นมุมหนึ่ง และปีนี้เป็นเรื่องของ cyberbullying เนี่ยก็เป็นประเด็นร้อน นะฮะ ซึ่งปีหน้าก็ต้องมาดูอีกว่าจะมี หัวข้ออะไรที่คิดว่า จะเป็นประเด็นให้น้องได้ ได้นำเสนอมุมมองต่างๆ เพื่อเราจะได้ไปปรับใช้ด้วย เพราะว่า สังคมอย่างเจนเจนใหม่เนี่ยมุมมองต่างๆกับแนวคิดของ ผู้บริหารหรือหรือหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยมันคงต้องปรับ ต้องมีการปรับด้วยปรับให้ให้ รับกับน้องๆด้วยนะครับว่าบางทีแนวคิดหรือมุมมองต่างๆบางทีมันต้องมา มาจูนกันให้ให้ตรงกันก่อนในส่วนตรงนี้นะครับผมผมคิดว่านะครับก็คงจะต้องดูว่าปีหน้า เดี๋ยวเราคงต้องมาปรึกษาหารือกันว่าอยากจะได้ประเด็นอะไรที่ให้น้องๆได้ช่วยกันเสนอแนวความคิดตรงนี้มากกว่าครับ
และทีมที่ชนะเลิศในโครงการอัดคลิปพิชิตแสนปี หก นะคะ ได้แก่น้องๆจากทีม sat film จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนานนทบุรี เจ้าของผลงานชื่อเรื่อง Social Limbo นั่นเองค่ะ
แอบใจหายแล้วก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับผมอืมเรียกว่าชื่นใจเลยนะครับรู้สึกชื่นใจมากครับ
อืมหาย
เวลาเห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆในทีมอะไรเงี้ยฮะอืมทุกคนก็เฮฮาอะไรกัน
อืม ครับผม
ครับ ก็ถือว่ายากระดับหนึ่งนะครับเพราะเราก็มีการเตรียมตัวอะไรพวกนี้พยายามเตรียมตัวให้มันดีๆขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็มีการประยุกต์ใช้ของนู่นนั่นนี่มาช่วยในการเป็นมุมกล้อง movement กล้องอะไรเงี้ยทั้งวีลแชร์ทั้ง อะไรต่างๆครับอะไรต่างๆอะไรประมาณนั้นครับอะไรประมาณนั้นก็แบ่งหน้าที่กันเป็นแบบหลักๆก็คนนี้
ใช่วีลแชร์มาทำ dolly กล้องตอนเข้าไปอ่า
เขียนบทนะครับแล้วคนนี้ทำเอ่อคนนี้แสดงอะไรเงี้ยฮะอืมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าเรื่องของการถ่ายทำอะไรพวกนี้แหละฮะเป็นแบบว่าไปช่วยกัน
ใช่
ตอนถ่ายทำช่วยเข็นอะไรเงี้ยครับ
หรือไม่ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่าเช่นพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จัดของจัดไฟนู่นนี่นั่นก็ช่วยกันทุกคนครับ
บอกตรงๆเลยว่าได้ไอเดียมาจากเอ่อเรื่องเอ่อคดีผอใช่ไหมครับผอปล้นร้านทองตอนเอ่อลพบุรีอะไรเงี้ยครับที่ลพบุรีเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่ใช่ไหมฮะอืมแล้วเราก็เห็นว่า เอ่อ คนคนที่มันได้รับผลกระทบสุดกลับกลายเป็นแบบ
เป็นภรรยาของเขาอืม
เป็นภรรยาอะไรเงี้ยฮะอืมเป็นภรรยาของเขาครับผม
ซึ่งก็เลยเอาส่วนนั้นมาประยุกต์กับเนื้อเรื่องของเรา
อืม อืมครับผมก็มีหวังหวังกันครับมีหวังด้วยกัน
ครับผม มีมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้ครับผม
ครับผมเรื่องของความพยายามอะไรเงี้ยฮะก็
เออ
อืมก็ความเต็มที่แหละครับเรื่องของความเต็มที่เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
หลายอย่างมากครับ
หลายอย่างครับหลายอย่างหลายอย่างผมมองว่านี่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็น เหมือนโอกาสบางอย่างครับที่ทำให้เรา เริ่มศึกษาอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำเพื่อที่จะทำให้มันออกมาเป็นจริงอะไรเงี้ยครับอืม
อืมเป็นโอกาสที่ดี
อืม ครับผมเป็นโอกาสที่
ใช่เข้าเข้าถึงง่าย
ใช่ครับเป็น
อืม
โอกาสให้กับ สำหรับวัยนักเรียนเนี่ยครับเวลาเก็บผลงานหรือว่า
อืม อืม
Passion ที่จะทำหนังหรืออะไรสักอย่างเพื่อสื่อให้คนเข้าใจความคิดเรา และให้คนนั้น สามารถที่จะ enjoy กับเราไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แฟนเพจชื่อเอ่อชื่อ Sat Films ครับผม แล้วก็ ไอ จี ครับผม ไอ จี นี่เป็นโพสต์เกี่ยวกับภาพอะไรพวกนี้ครับ ชื่อ Sat Films เหมือนกันครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากชมผลงานหนังสั้นของทีมที่ได้รับรางวัล และหนังสั้นที่เข้าประกวดในเรื่องอื่นๆ สามารถเข้าชมผลงานได้ทั้งหมดนะคะ ทางเว็บไซต์ของ วิดีโอ ดอท เอ็มไทย ดอท คอม ได้เลยนะคะ